อ่ะโอเค ครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ก็ต่อจาก คลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็คือ อ่าตอนนี้อยู่ใน เนื้อเรื่องใหญ่นะครับ ก็คือ เงินน้อยก็รวยได้นะครับ โดยที่ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือ อ่า เหตุผลสำคัญที่ ทำให้เราต้องออมเงินนะครับ เพื่ออะไรเป้าหมายยังไงนะครับ แล้วก็ ทำยังไงถึงจะรวยสักที นะครับ ความคิดต่างๆนานา แล้วก็มาให้รู้จักคำว่าความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้น ต่อมาผมจะมาแนะนำในหัวข้อย่อยถัดไปก็คือ กฎของตัวเลข เจ็ดสิบสอง นะครับ กฎของตัวเลข เจ็ดสิบสอง ก็คือ เอาไว้คำนวณนะครับว่าการลงทุนของเราเนี่ย ถ้าต้องการเงินเป็นเท่านี้ จะต้องลงทุนในที่ไหนใน อัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยกี่ปีไอ้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วก็ต้อง จำนวนปีที่ลงทุนต้องเท่าไหร่ ก็จะเป็นลักษณะของสูตรนี้นะครับ ก็คือ จำนวนปีเท่ากับตัวเลข เจ็ดสิบสอง หารด้วยเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยรายปี นะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ ถ้าเรามีเงินแสนหนึ่ง เราอยากลงทุน เราอยาก เราอยากได้ผลตอบแทน เป็นสองเท่า เรา ต้องไปลงทุน ในอัตราดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย ต้องใช้เวลาทั้งหมด แปด ปี อ่า ประมาณนั้น นะครับ หรือถ้าเราต้องการได้ทำให้เงินต้นของเราเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ก็คือ อ่า สองเท่าใน สิบ ปี ก็คือสมมุติว่ามีเงินร้อยล้าน อยากใช้เงิน สองร้อย ล้านใน สิบ ปีเนี่ย จะต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ก็คำนวณออกมา ก็รู้แล้วว่า อ๋อ ถ้าอยากใช้เงิน สอง เท่า ของ ตัวนี้ ในอัตราดอกเบี้ยเท่านี้ หรือไม่ก็ ถ้าอยากใช้เงิน สอง เท่า ในอีก สิบ ปีข้างหน้า เราต้องไปหาลงทุนอย่างน้อยๆ ก็คือต้องได้ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ประมาณนั้นนะครับ นี่คือลักษณะ ลักษณะของ ของการ อ่า ของการคำนวณนะครับ อืม อาจจะไม่ยุ่งยากมากนะครับ เป็นตัวเลขการคำนวณง่ายๆ แต่นี่แหละครับคือเขาเรียกว่าเป็น จุดเล็กๆ เดี๋ยวค่อยๆเติบโตไปนะครับ อืม ต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของที่เราเรียกว่า หัวข้อย่อถัดมานะครับ รู้ก่อนรวยก่อน อะไรคือคำว่ารู้ก่อนรวยก่อนนะครับ อ่า จะยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับว่า ระยะเวลาเนี่ยนะครับ ถือเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุด อ่า นอกจากสิ่งที่ไล่มาทั้งหมดนะครับ อืม มันสำคัญยังไง มันสำคัญโดยเฉพาะถ้าเรามีเงินน้อยๆเนี่ยนะครับ หรือมีเงินเก็บจำนวนน้อยๆ ปัจจัยที่เรียกว่าเวลานี่แหละนะครับ ที่ส่งผลให้เงินต้นของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ดีที่สุด ตัวอย่างนะครับ ขอยกตัวอย่างอย่างนี้ ใน A นะครับ ใน A เนี่ย ใน A เก็บเงิน เก็บเงิน หนึ่ง เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เริ่มเก็บตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ไปเลิกเก็บเอาตอนอายุสัก สามสิบห้า ปี หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เงินก้อนนั้นเติบโตไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ หกสิบ ปี นาย B นะครับ นาย B มานาย B บ้าง นาย B เนี่ยเริ่มช้าไปหน่อย เก็บ หนึ่งพัน เหมือนกัน เริ่มสักตอนอายุ สามสิบ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ หกสิบ เท่ากัน สังเกตนะครับ จะมีช่องว่างระยะห่างของอายุ อ่า แสดงว่าคนนี้เก็บแค่ สิบห้า ปี เนาะ ส่วนคนนี้เก็บ สามสิบ ปี อ่า ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสองเหตุการณ์นี้นะครับ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนี้นะครับ อ่า เก็บเงินแบบไม่มีดอกเบี้ย หรือไม่ได้ผลตอบแทนใดๆ การเงินของทั้งสองคนนี้ทั้ง A และ B จะเป็นตามนี้นะครับ ก็คือ อ่า หนึ่งพัน ใช่ไหม เดือนละพัน สิบสองเดือน สิบห้าปี เป็นเงินแสนแปดนะครับ อ่า อันนี้ก็พัน สิบสอง สามสิบปี เป็นเงินสามแสนหก สังเกตว่านาย บี จะได้ตังค์เยอะกว่าแทบจะสองเท่าเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ทั้งคู่นำเงินไปลงทุน ที่ให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ ยกตัวอย่างสมมุตินะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันจะกลับเป็นอย่างนี้เลยครับว่านาย A จะมีเงินราวๆ ห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาท และนาย B ก็จะมีเงินประมาณ สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน อ๋อ คำนวณมาครับ กดเครื่องคิดเลขรอไว้ ไม่ได้คิดไว้ขนาดนั้น โอเค นะครับ นี่คือ พูดง่ายๆก็คือมันคือ ความหมายและการให้เห็นจริงของดอกเบี้ยทบต้น และการแสดงออกว่าเริ่มก่อนรวยก่อนรวยก่อนนะครับ ไม่ต้องไปเหนื่อยทีหลัง เริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า นี่คือหลักการคำนวณนะครับ อ้างอิงจาก ที ไอ Thailand นะครับ อืม ก็จบ อ่า หัวข้อที่หนึ่งนะครับ หัวข้อที่หนึ่งไปว่า อ่า แล้วก็ทั้งสี่หัวข้อย่อยนะครับ ทั้ง เราจะเก็บทำไม เรา ทำเพื่ออะไร อะไรต่างๆนานานะครับ อืม แล้วก็ อะไรบ้างอะ อ่า ผมแนะนำให้รู้จักว่า อ่า อ่า ดอกเบี้ยทบต้นเป็นยังไงนะครับ การคำนวณด้วยเลข เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็เริ่มก่อน รวยก่อน นะครับ ก็คือความ สำคัญของ ของ ของเวลานะครับ อ่า แล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่จะเป็นพื้นฐาน ปลูกสร้างนิสัย ในหัวข้อที่สองต่อไปนะครับ ก็คือ การวางแผนการออมเงิน นะครับ ในบทที่สอง ในคลิปวิดีโอถัดไป ก็จะพูดถึงการ วางแผนการออมเงินนะครับ รู้จัก คำว่าออมนะครับ หรือถ้าการออมของเราจะมีผลต่อเศรษฐกิจไหม ความสัมพันธ์ระหว่างรายได้รายรับค่าใช้จ่ายและก็เงินออมเนี่ยจะต้องเป็นยังไง กำหนดเป้าหมายในการออมในแต่ละครั้ง หรือวินัยในการออม รวมถึงการ วิธีการออมเงินแบบลบสิบบวกสิบเป็นยังไง แล้วก็การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นยังไง นะครับ ทั้งหมดนี้จะอยู่ใน คลิปวิดีโอถัดไปนะครับ อืมอาจจะเป็นแบ่งหนึ่งหัวข้อเป็นสองคลิปวิดีโอนะครับเพื่อ เพื่อไม่ได้ยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกัน เนาะ ก็ หลักๆของหัวข้อใหญ่ๆเรื่องนี้ก็คือ มีเงินน้อยก็รวยได้เนี่ย อ่า ก็ น่าจะมีสักสี่ สี่ห้าหัวข้อ นะครับสี่ห้า สี่ห้าหัวข้อหลักนะครับ อืมก็ประมาณนั้นนะครับ ก็จะ ในคลิปต่อต่อไปก็จะอธิบายเรื่องภาษีเรื่องตราสารเรื่องนั่นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อืม ก็ ช่วงนี้ไวรัสระบาดโควิด สิบเก้า อ่าดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ